สวัสดีครับพบกับที่นี่ครับสิ่งแฟมิลี่
วันนี้มาทำอะไรครับ
มางานชมเอ้ยมาชมเอ้ยมางานเอ้ยมาชมเอ้ยมางานเอ้ยมาชมเอ้ยอะไรของบอส
เฮ้ ย
มา ชมนิทรรศการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะที่จัดอยู่ในอิมแพคอารีนาบุกานี ดู ไม่ต้องเดินคิดดูไม่ต้องเดิน
เออ ไม่ต้องเดินเอาดิ นี่นะคะอยู่ในงานแล้ว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นี่ไง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นั่นเอง
นี่ดูสิ
ความรู้แน่นนะคะ ความรู้แน่นแน่ๆภูกลับไปเนี่ย สอบวิทย์ได้เต็มสิบได้เกรดสี่เลยใช่ปะ
อ่ะสอบวิทย์เต็มสิบได้เกรดหนึ่ง เฮ้ยบอสเหยียบโลก บอสเนี่ยนาซายังเรียกพ่อเลยนะท่านผู้ชม
ทำไมอ่ะ
บอสเหยียบโลกนาซาไม่เคยเหยียบเลยเคยแต่เหยียบดวงจันทร์นะ
ขอรหัสสายลับจิ๋ว สี่จุดศูนย์ เร็ว
เขาเด็กเรียนว่ะ เขาเด็กเรียนว่ะ
ไป เข้าไปลุย
มันจะร้องนะท่านผู้ชม
ถ้าโดนเหรอ แล้วมันร้องยังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโบ๊ท
ถอดรหัสอยู่
ฮะ
ยัง
เฮ้ยชน
ยัง
เฮ้ยโบ๊ทไม่สะดุดอ่ะโอ้ยล้ม
ยัง ยังไม่หยุดอีก ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะลง YouTube มันต้องให้โดนแบบไหนอะครับ
โดนแล้วจ้า
อะไรครับอู้ยังครับขอบคุณครับ
มันเป็นแม่เหล็กเหรอคะ
อุ้ย
โอ้
ไปเถอะเบส
อ่อน อ่อนเกินอ่ะ
ไปเถอะ
พอดีเรียนคำนวณได้เรียนคณิต
พอดีเกรดเฉลี่ย สามจุดสี่ ไม่ใช่ สี่จุดศูนย์
เออใช่ทำไม่ได้หรอก
อ่ะ
อันนี้เป็นการผสมแสงสี
อ๋อแม่สี
อ่า ใช
ผสมแส่งสี
ใช่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะสีที่หนึ่งครับสีที่หนึ่ง สีฟ้า ลองเอาสีน้ำเงินกับเขียวกดพร้อมกัน ใช่ต่อไปสีน้ำเงินกดน้ำเงินครับ สีเหลือง อ่าถูกต้องผ่านแล้วแค่นี้เองง่ายไหม ง่ายไหมครับ
นะครับผู้มันมันก็กล้วยๆอะครับมันปอกกล้วยกิน
ง่ายครับ ด้วย
ตามพื้นที่สีแดงเพื่อค้นหารหัส
เจอไหมเจอไหม มันกลับหัวอยู่หรือเปล่า ลองเอา
มันคือ A เปล่า
มันคือ N
A A
N
อืม อ๋อมันต้องเอาอันนี้ส่องให้แบบมันถึงจะเห็น
อันเดียวก็เห็นครับอันเดียวก็เห็น
ไม่มีแล้วครับ
ครับหมดแล้วมีหกตัว
จำไม่ได้แล้วว่าตัวอะไรบ้าง
ไม่เป็นไร
วลี่นะครับ ขอเชิญลุงตู่ขึ้นมาเวทีครับ
เออ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะ สวัสดีครับ ผมพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอกาสนะครับ โอ้ติดถ้ำออกไม่ได้แล้ว
โอ้ยใช่ด้วยสัมผัสประสบการณ์ ถ้ำหลวงนะคะช่องนี้แคบที่สุดในโบ๊ทลองนี้สมมุติว่าโบ๊ทติดถ้ำโบ๊ทต้องมุดช่องนี้
ได้ได้ เออ
<laughs> ถ้ำเขาจะพังเพราะเธอ
เดี๋ยว ผมผมหน่วยซิลนะวันนี้ผมจะมาช่วยน้องสิบสามคนกับนะ โอ้ยโอ้ย แก๊สหมดแก๊สหมด แก๊สหมด อุ้ยมันลึกมากท่านผู้ชม
อะไรอะเข้าไปแค่นั้นแก๊สหมด
ไว้เนี่ย ไว้ท่านี้จะได้ไม่หิวกันเชียง
โอ้ย
ตัดฟ้า
น้องภูดาวจรัสเลยเหรอ จรัสเลยอะค่ะ
หนึ่งโลกฟ้าเดียวคือหากมนุษย์ ต่างดาวสร้าง เกต
สังสังเกตโบ๊ท
เออสังเกตโลกจากอวกาศอันไกลโพ้น คงจะสับสนและงงไปกับแสงระยิบระยับ
หุยดาว
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไม่นานที่เรา แต่ว่า เขาน่าจะไปขโมยกาบเพชรมานะครับแล้วก็เอามาเท กาบเพชรเยอะมาก
หุยภู ภูอายเขา
ล่างแล้ว หลุดไปแล้ว
อ๋อกล้องห้ามจับตามโอเคไปแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมอยู่ค่ายทหารของผมเองนะ ใช่ถ้าช่องโดนปิดผมจะไม่เล่นแล้วนะ
ถ้าช่องโดนปิดผมจะไม่เล่นแล้วนะ
เฮ้ยไดโนเสาร์
ไปปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปหาลุงตู่ก่อน
Action
เนี่ย ปปหนึ่งเรียกปสองปสองไม่อยู่ปสองขึ้นปสามไปแล้ว
ปสองไม่อยู่ปสองขึ้นปสาม
งั้นปสามเรียกปหนึ่งปหนึ่งไม่อยู่ปหนึ่งขึ้นปสองไปแล้ว งั้นเรียกมหาลัยปีหนึ่ง เรียนไม่ได้มหาลัยปีหนึ่งขึ้นปีสองไปแล้ว
พอแล้ว ทหารเรือโบ๊ท ทหารเรือนะคะพ่อเราอยู่ทหารเรือนะคะ โบ๊ทเนี่ยโบ๊ทมันเป็นที่มาของชื่อโบ๊ทนะคะเพราะพ่อเป็นทหารเรือ ทำไมไม่ชื่อเรือล่ะ <laughs> น้องเรือมานี่แล้ว
ไม่ได้ชื่อน้องเรือชื่อน้องครู
อ๋อจะชื่อน้องภู
ไปแสดงละครในไดโนเสาร์
โอ้ ได้ได้
อะไรอ่ะ
เคยดูไหมเรื่องจูราสสิกเวิลด์ที่พระเอกมันทำแบบเนี้ยโอ้อยากเป็นไดโนเสาร์
แสดงกันแล้ว
แล้วมันก็เต้นเพลงเนี้ย
อ๋อเวลา
ไม่เอานะเก่งจัง
ไม่ทำแบบพระเอกหนังอ่ะ <laughs> นางไม่สนใจไดโนเสาร์แล้วนางจะเอาของเล่นละ Blackpink
มันคืออะไรนั่น
ไม่รู้อ่ะ
มันคือรูปภาพครับ
ใช่เหรอ
แบ็คพิง
เกนี่เอเรีย
เปิดเพลง
ตู่อีกแล้วคลิปที่แล้วก็ตู่มาแล้ว
นี่นะเดี๋ยวให้พี่เบสดูใหม่ เมื่อกี้โบทดูแล้วอยู่มือไหนโลก
มือนี้
โอ้โห เอาใหม่อีกทีมือไหน
มือนี้
โอ้โห ตาไวมากเลยอีกทีมือไหน
มือนี้เอามือนู้นเอา
อ้าวเอาไม่ถูกอ้าวมือไหนมือนี้ปุ๊บย้ายมาอยู่มือนี้อ่ะมือนี้อ่ะย้ายไปอยู่มือนู้นอ่ะโอเคใส่นี่อันนึงแบมือกำแน่นๆฟึบ
เอามือนู้น
เปิดดูเลยลูก
เฮ้ย
เอางองอสิ
อ่ะยังไม่จบยังไม่จบในมือพี่มีกี่อันหนึ่ง สองสามอ่ะน้องโบ๊ทไทยเร็วมีกี่อันครับ
มีสี่
อันเดียวดูดีๆมีอันเดียว
เอ้า
เอางี้เอางี้โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทบอกห้ามบอก อ่ะมีอยู่พันเดียวถ้าสมมติว่าเอาปากกาเนี่ยแทงลงไปอย่างนี้ <laughs> โอ้โหใจเสีย ใจเสียเลยขาดแล้วอะ
ครับ
เอ้า
อ่ะลองดูลูกลองดูแต่ห้ามนี่ดูนี่ดูบอสดูนี่ นี่เลย ออกมานี่เลยอ่ะแบมือบอสกำไว้ครับกำไว้กำกำไว้เลยกำไฟไว้เลยโยนมาลูกโยนมา โยนมาเลยเฟี้ยงมาเฟี้ยงมาเลยอ่ะ
มันหายอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเด้งมานี่
พูดแต่ลูก
เอ้ย
ระวังเหยียบ
ขอโทษค่ะ
อ่ะทะลุมานี่ที่แม่บอกว่าหนีบไว้ดูนะที่แม่บอกว่าหนีบไว้
มันแค่ผ้าผืนเดียวเอง
ใช่แบบนี้แต่หายด้านหน้าด้านหลังไม่ได้หนีบเลยกลางนิ้วทุกนิ้วแล้วก็เสกมา
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
พี่ต้องเฉลยดิว่ามันอยู่ไหน
เดี๋ยวเฉลยให้ครับเดี๋ยวไล่เฉลยทีละตัวครับอันนี้คิดแปดสิบบาทพอคิดไม่แพง
ขอบคุณครับ
น่าครับน้องสนใจเดี๋ยวให้ถูก
ให้นางภูซื้อก่อนนะคะทุกคน
ถ้าอันนี้